สวัสดีครับ คลิปนี้สิพามาทดลองนะครับเนาะ มาหาสายไฟกันนะครับเนาะ ไฟเกียร์ของ ไทเกอร์ร้อยยี่สิบนาะครับเนาะเฮาสิเอามาใส่ ชุดไฟดีมนะครับเนาะเอามาขึ้นโค้งดีมแล้วเฮาอยากได้ชุดไฟดีม ว่าดีมเฮาอยู่หน้าปัดมันมีแค่เกียร์ว่างกับเกียร์ซี่นะครับเนาะ แต่ตัวนี้มันมี หาสายครับ มีว่างหนึ่งสองสามสี่นะครับเนาะ เฮาก็บ่รู้ว่าเส้นใดมันเป็นไฟอันใดนะครับเนาะ อันแรก เฮาก็นี่ครับมีหม้อแบตลูกหนึงครับ กับมีหลอดไฟครับ เอาสายหนึ่งมามัดใส่ขวบวกนะครับเนาะแล้วก็ นี่ครับปล่อยไว้สายหนึ่งไว้แต่กิมหานะครับเนาะ แล้วขวลบของหม้อแบตครับ เอามาจิ้มใส่โค้งนะครับเนาะในวิดีโอนี่ใส่ขาเกียร์เลยนะครับมันง่ายนะครับเนาะ นี่เฮาก็ต้องเฮาอยากหาไฟว่ามันอยู่เกียร์ใดเฮาเข้าไว้เกียร์นั้นนะครับเนาะอันนี้ก็คือ หาเกียร์ว่างก่อนนะครับเนาะ เข้าเกียร์ว่างนะครับเนาะ ปึ๊บ เฮาเข้าเฮา จำหาอะไรครับ ถ้าตรงไหนมันมีแสงแสดงว่ามันถูกต้องนะครับเนาะ ครับนี่ มีแสงนี่ถือว่านี่ครับเป็นเกียร์ว่างนะครับเนาะ เฮาก็พันไว้นะครับเนาะ พอได้แล้วเฮาอยากได้เกียร์ C นะครับเนาะดีมันมีสองเกียร์เฮาก็มา ปลดเกียร์ตรงนี้นะครับไปเกียร์ C นะครับเนาะ เฮาอยากเช็คว่า มันถูกต้องบ่นะครับเนาะเมื่อกี้นี่นะครับเนาะ เอามาจำสายเก่าเบิ่งครับมันมีแสงบ่ มันบ่มีแสงนะครับเนาะแสดงว่าถือครับ เอาต่อไปหาสายใหม่นะครับเนาะจำเบิ่งมันออกบ่ บ่ออกนะครับเนาะ นี่มันออก แสดงว่าถูกต้องครับเนาะเฮาพันไว้นะครับ สามสายนี้ก็ ก็บ่ได้ใส่นะครับเนาะเฮาก็พันเก็บให้เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆน้องชาว สร้างเฮาจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับเด้อ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ